ในครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา ยังมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในบรรดาเศรษฐีทั้งหมด เศรษฐีคนนี้มีชื่อว่ารามะ รามะเป็นผู้ชายวัยกลางคนที่ยังโสดอยู่ ในตอนที่เขาเป็นเด็กนั้น รามะจำได้ว่าเขาลำบากมาก และติดตามพ่อกับแม่มาจากอินเดียเข้ามาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา พ่อกับแม่ของเขาได้ยึดอาชีพขายผ้าอยู่ในตลาดแห่งหนึ่ง เมื่อตอนมาถึง พวกเขาอาศัยเพิงผ้าค้าขายไปเรื่อยๆ และโชคก็เข้าข้าง ทำให้พ่อกับแม่ของเขาร่ำรวยจากการขายผ้า เมื่อเขาโตขึ้น สิ่งที่พ่อแม่สั่งสมไว้ให้ก็กลายเป็นมรดกของเขาทั้งหมด พอพ่อกับแม่ตายจากไป รามะจึงทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับร้านขายผ้า จนมีกิจการใหญ่โต ซึ่งทั้งชาวบ้านทั่วไปและข้าราชการในเมืองหลวง ต่างก็รู้จักเขาเป็นอย่างดี และเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้ว เขาก็คิดถึงการมีครอบครัว เพราะอยากจะมีทายาทไว้สืบสกุล รามะมีบ้านหลังใหญ่โต และภายในสวนหลังบ้านก็เต็มไปด้วยดอกชบาหลากสี เพื่อนฝูงที่เป็นคนเชื้อชาติเดียวกัน เมื่อมาเยี่ยมเยือนรามะที่บ้าน ทุกคนจะแปลกใจกับสวนดอกชบา เพราะเพื่อนๆของเขานั้น คิดว่าดอกชบาไม่ควรจะปลูกไว้ในบ้าน เนื่องจากเป็นดอกไม้ที่ใช้บูชาเจ้าแม่กาลี และใช้ร้อยเป็นพวงมาลัยสวมคอสำหรับนักโทษประหารตามความเชื่อที่สืบต่อกันมา ทำให้หลายคนที่เห็นสวนดอกชบาของรามะ พวกเขาจะแนะนำให้รามะตัดทิ้งและปลูกดอกไม้อื่นแทน แต่รามะบอกว่าดอกชบาเป็นดอกไม้ที่แม่ของเขาชอบมาก และตัวเขาเองก็ชอบด้วย อีกทั้งไม่ได้คิดอะไรมากสำหรับความเชื่อนั้น ไม่เพียงเท่านี้นะท่าน มันอาจส่งผลกับเรื่องความรัก และครอบครัวของท่านด้วยในภายภาคหน้า แต่รามะก็ไม่ได้ใส่ใจคำตักเตือนนั้น เขายังคงดูแลสวนดอกชบาเป็นอย่างดีและดูแลกิจการร้านผ้าด้วยความราบรื่น จนในวันหนึ่ง ก็ได้มีหญิงสาวหน้าตาสะสวยคนหนึ่งได้เดินเล่นอยู่ที่สวนดอกชบาของเขา ผู้หญิงคนนั้นแต่งกายด้วยเสื้อผ้าธรรมดา แต่เธอดูอ่อนช้อยสวยงามและมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด รามะที่กำลังก้าวขึ้นบันไดบ้าน เมื่อหันไปเห็น เขาก็ตกตะลึงและมองหญิงสาวด้วยความสนใจ แล้วเขาก็เดินไปหาเธอ ส่วนหญิงสาวนั้น ดูจะชอบอกชอบใจกับดอกชบาหลากหลายสี เธอใช้มือประคองดอกชบาและพิศมองด้วยความชื่นชม เจ้าเป็นใครกัน หญิงสาวสะดุ้งและหันขวับมามอง พอเห็นว่าเป็นรามะ เธอก็ตกใจมากและค้อมตัวแสดงความเคารพ ส่วนรามะนั้น เมื่อเห็นหญิงสาวชัดๆ เขาก็ตกหลุมรักเธอในทันที เพราะแม้หญิงสาวจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าราคาถูก แต่ใบหน้าที่สวยปานรูปวาด และเส้นผมสีดำขลับยาวสลวยของเธอนั้น ก็ทำให้เขาใจเต้นไม่หยุด ข้าชื่อชปาเจ้าค่ะนายท่าน ชปางั้นเหรอ ทำไมถึงไม่ชื่อชบาเล่า เมื่อได้รู้คำตอบ รามะก็ส่งยิ้มให้กับหญิงสาว เธอบอกกับเขาว่าชปาก็คือชบา แต่เป็นคำโบราณที่ใช้เรียกดอกชบา เมื่อสอบถามว่าหญิงสาวเป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมถึงเข้ามาอยู่ในบ้านของเขาได้ ชปาก็บอกว่าเธอเป็นหลานสาวของยายชุ่ม ยายของเธอนั้นมารับผ้าที่รามะบริจาคให้กับคนยากจน รามะรู้สึกถูกใจชปามากและชวนเธอขึ้นไปนั่งพักบนบ้าน แต่หญิงสาวไม่กล้าตามไปเพราะคิดว่าเป็นการไม่บังควร ชปาคิดว่าเธอนั้นเป็นแค่ชาวบ้านยากจนคนหนึ่ง การจะตีเสมอเศรษฐีและเป็นเศรษฐีที่คนทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จักกันดี เธอก็ยิ่งไม่กล้าไปใหญ่ มาเถอะ ข้าเอ่ยชวนเจ้า ก็ให้เกียรติข้าหน่อย เมื่อรามะพูดอย่างนั้น ชปาเลยจำใจต้องเดินตามขึ้นไปบนบ้าน ชายหนุ่มสังเกตกิริยาท่าทางของหญิงสาวอยู่ตลอด และบอกกับตัวเองว่านี่คือผู้หญิงที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย จากนั้นรามะก็ได้ให้ยายชุ่มเข้าไปเป็นพนักงานในร้านขายผ้า เพราะยายชุ่มนั้นเก่งในเรื่องการดูเนื้อผ้า ซึ่งยายชุ่มก็ยินดี แต่เมื่อรู้ว่ารามะนั้นอยากจะสานสัมพันธ์กับหลานสาว แกเองก็ไม่สบายใจนัก เพราะคิดว่าหลานสาวของตนไม่คู่ควรกับเศรษฐีรามะ ยายอย่าคิดมากสิ ข้าไม่สนใจเรื่องฐานะและฐานันดร ไม่นานหลังจากนั้น รามะก็แต่งงานกับชปา ทุกอย่างดูจะราบรื่นดี เพราะทั้งสองคนมีส่วนละไม้คล้ายคลึงกันในหลายๆอย่าง โดยเฉพาะการที่ชอบดอกชบาเหมือนกัน ทั้งสองมักจะไปนั่งพักผ่อนด้วยกันที่สวนดอกชบา รามะจะเด็ดดอกชบาสีขาวมาทัดหูให้กับเมียรัก และมองเธอด้วยความหลงไหล ส่วนยายชุ่มที่มองดูหลานสาวอยู่ห่างๆรู้สึกดีใจที่หลานสาวได้แต่งงานกับเศรษฐี แต่แกก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเพราะสังเกตเห็นว่ารามะรักชปาจนเกินไป เพราะรามะนั้นเป็นเศรษฐี หน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ เขาจึงเป็นที่หมายปองของสาวน้อยสาวใหญ่ หนึ่งในนั้นก็คือรตี หญิงสาวลูกเศรษฐีเหมือนกัน แต่ไม่ได้รวยเท่ากับรามะ รตีรู้จักรามะมานานแล้วและรามะเองก็รู้จักเธอ ทั้งครอบครัวของรตี หมายมั่นปั้นมือจะให้รตีแต่งงาน แต่จู่ๆรามะกลับไปคว้าชปาหญิงสาวยากจนมาเป็นภรรยาเสียก่อน แถมยังยกย่องออกหน้าออกตาอีก รตีจึงรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า เพราะเธอได้แสดงออกว่ามีใจให้รามะอยู่หลายครั้ง แม้รามะจะไม่ตอบรับใดๆ แต่เธอคิดว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะสนใจเธอ แต่พอรามะแต่งงานกับชปา รตีจึงได้รู้ว่าเธอนั้นหมดสิทธิ์ในตัวเขาแล้ว แต่เธอก็ยังไม่อยากปล่อยเขาไป และอยากกำจัดชปาออกไปจากชีวิตของรามะด้วย หยุดเถอะลูก รามะแต่งงานไปแล้ว ผู้ชายที่คู่ควรกับลูกมีอีกตั้งมากมาย ไม่ ข้าต้องการรามะเพียงคนเดียว พ่อของรตีไม่สามารถห้ามปรามเธอได้ และหญิงสาวก็เริ่มแผนการอันชั่วร้ายของเธอ โดยเธอนั้นทำทีเข้าไปตีสนิทกับชปา จนในที่สุดก็สนิทสนมกัน จากนั้นรตีได้ชวนชปาออกไปเที่ยวเล่น หญิงสาวพาชปาไปที่บ้านญาติของเธอซึ่งเป็นผู้ชายที่ดูน่ากลัว ทั้งคู่มองตากันเหมือนส่งความในกันบางอย่าง แล้วรตีก็ขอตัวออกไปทำธุระ พร้อมกับบอกให้ชปารออยู่ที่บ้านญาติของเธอ ชปานั่งรอรตีจนใกล้จะมืดค่ำแล้ว แต่รตีก็ยังไม่กลับมา เธอเลยขอร้องให้ญาติของรตีไปส่งเธอที่บ้าน เมื่อชปากลับไปถึงบ้าน กลับเห็นรตีนั่งอยู่กับรามะ หญิงสาวรู้สึกแปลกใจมาก เมื่อเห็นท่าทีของรามะ ที่มองเธอด้วยท่าทางเงียบขรึม ซึ่งผิดปกติวิสัยของเขา ชปา มากับข้าเดี๋ยวนี้ ชปารู้สึกแปลกใจในท่าทีของรามะ ซึ่งยายชุ่มที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ก็ไม่สบายใจนัก เพราะพอจะเดานิสัยของหลานเขยได้แล้ว แกมองรตีที่เดินผ่านไปด้วยแววตาตำหนิ แต่หญิงสาวก็ไม่ใส่ใจ แถมยังมองแกกลับอย่างดูถูกอีกด้วย คืนนั้นชปาเดินร้องไห้ไปหายายชุ่ม และบอกว่ารามะตำหนิที่เธอกลับมาพร้อมกับผู้ชาย เขาไม่ยอมฟังเหตุผลอะไรเลย ยายชุ่มนั้นเข้าใจหลานสาวดีแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แกได้แต่ปลอบใจและบอกให้อยู่ห่างๆรตีไว้ แต่สุดท้ายแล้วรตีก็จัดฉาก ถ้าจัดการให้ชปาต้องอยู่กับชายอื่น2 ต่อ 2อีกบ่อยครั้ง จนรามะทนไม่ไหว เขาทำโทษชปาตามความหึงหวงอย่างไร้เหตุผลของเขา เขาสั่งให้คนรับใช้ไปเก็บดอกชบามาร้อยเป็นพวงมาลัย และนำพวงมาลัยดอกชบามาคล้องคลอให้กับชปา ซึ่งเป็นการสื่อให้คนอื่นเห็น ว่าชปานั้นเป็นผู้หญิงไม่ดี รามะไม่ยอมรับฟังเหตุผลจากชปาเลย จนชปาร้องไห้และบอกว่าจะขอเลิกกับเขา คำพูดนั้นยิ่งทำให้รามะโกรธมากขึ้น เจ้าเป็นสมบัติของข้าจำเอาไว้ เมื่อยายชุ่มเห็นหลานสาวถูกลงโทษอย่างนั้น จึงอยู่เฉยไม่ได้ แกได้พูดคุยกับรามะ และตักเตือนถึงสิ่งที่ทำแม้จะกลัวว่าคนต่อไปที่อาจจะต้องถูกลงโทษอาจจะเป็นแกก็ได้ แต่ด้วยความเป็นห่วงหลานสาว ยายชุ่มจึงพูดโพล่งออกไปทุกอย่าง ข้าชื่นชมในความรักที่ท่านมีให้กับชปา ท่านฉลาด แต่อย่าให้การหูเบาของท่าน ทำให้ต้องเสียใจใหญ่หลวงในภายหลังเลย รามะได้นำคำพูดของยายชุ่มไปนั่งขบคิดอยู่ที่สวนดอกชบา จากนั้นเขาก็ส่งคนไปสืบเรื่องราวจนได้รู้ความจริง ชายหนุ่มไม่รอช้า รีบเดินไปหาชปาและขอโทษขอโพย พร้อมกับให้คำสัญญาว่าจะไม่หูเบาอีก และถ้าเขาหูเบาอีกก็ขอให้มีอันเป็นไป รามะขอให้ชปาให้อภัยและกลับมาเป็นผัวเมียที่รักกันเหมือนกับที่ผ่านมา ชายหนุ่มได้หยิบพวงมาลัยดอกชบาที่วางอยู่ข้างเตียงนอนโยนทิ้งที่หน้าต่าง และยายชุ่มที่หันมาเห็นพวงมาลัยดอกชบาลอยละลิ้วลงมาวางแหมะอยู่บนพื้นหญ้า แกก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งใจ แต่ในใจของแกนั้น ก็ยังกังวลไม่หาย เพราะกลัวว่าจะมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้เกิดขึ้นอีก ซึ่งก็เป็นจริงตามที่แกคิดไว้ เพราะจู่ๆชปากลับไปนอนอยู่กับชายแปลกหน้าในบ้านร้างหลังหนึ่ง โดยที่ชปาเองก็ไม่รู้เลยว่าเธอไปที่นั่นและไปนอนอยู่กับผู้ชายแปลกหน้าได้อย่างไร เหตุการณ์นี้รามะได้ไปเห็นกับตา จึงทำให้เขาเชื่อมั่นว่าชปาเล่นชู้ ชปา ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ ข้าจะฟ้องร้องเจ้า รามะได้นำเรื่องไปฟ้องร้องกับทางการ และเมื่อผลการตัดสินคดีความออกมา ว่าชปานั้นจะต้องถูกประหาร ในฐานะหญิงสองใจหญิงแพทย์สยา หญิงสาวก็ร้องไห้แทบจะขาดใจ ยายชุ่มเองก็พยายามหาทางช่วยหลานสาว แต่ก็ไม่มีหลักฐานหรือเรื่องราวที่จะให้เชื่อมโยงกันได้ อีกทั้งชายแปลกหน้าคนนั้นก็หนีออกจากเมืองไปแล้ว รามะเองทั้งรักทั้งโกรธและทั้งแค้นใจ จนหมดสิ้นสติที่จะใคร่ครวญถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขารู้สึกสะใจที่ชปาจะถูกประหาร ชายหนุ่มยังได้สั่งคนใช้ ให้ร้อยพวงมาลัยดอกชบาไปสวมให้กับชปาในวันประหารด้วย แต่ในใจของเขาก็ร้องไห้เสียใจ เพราะเขารักชปาอย่างที่สุด เมื่อรามะได้ยินเสียงระฆังบอกเวลาประหาร เขาตัดสินใจวิ่งลงจากเรือนเพื่อจะไปยับยั้งการประหารนั้น แต่มันก็สายเกินไป เพราะเมื่อไปถึง เขาก็เห็นหัวของชปาหลุดออกจากบ่าแล้ว ชายหนุ่มถึงกับเข่าทรุดอยู่ตรงนั้น และร้องไห้อย่างไม่อายใคร ยายชุ่มเองที่เฝ้าดูการประหารด้วยหัวใจสั่นละรัวก็แทบจะสิ้นเรี่ยวแรง แต่เมื่อเห็นอดีตหลานเขยร้องไห้ปานจะขาดใจ แกก็อดสงสารไม่ได้ แกจึงเดินเข้าไปหารามะ ข้าบอกท่านแล้ว ว่าความหูเบาของท่านจะสร้างทุกข์ให้ตัวเอง หลังจากที่ชปาถูกประหารผ่านไปได้3 วัน คืนนั้น ในขณะที่รามะกำลังนั่งเศร้าซึมอยู่ในสวนดอกชบา จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าคนที่ชปาไปนอนด้วย ได้เดินเข้ามาหารามะในสภาพเลือดท่วมตัว เขาได้เล่าความจริงให้ฟังทั้งหมด และบอกว่าเป็นฝีมือของรตี พอทุกอย่างเป็นไปตามแผน และเขาก็หนีออกไปนอกเมืองแล้ว รตีได้ไปหาเขาพร้อมกับคนของเธอเพื่อจะฆ่าปิดปาก แต่เขาก็ต่อสู้จนรอดมาได้และได้ฆ่ารตีตายด้วย ข้าคิดว่าข้าไม่รอดแน่ ข้าเลยต้องมาบอกความจริงให้ท่านรับรู้ ข้าขอโทษ พอชายคนนั้นบอกเรื่องราวจบก็ขาดใจตาย ส่วนรามะเองก็ถึงกับสติหลุด เพราะฟ้องร้องภรรยาที่ไม่มีความผิดอะไรเลย อีกทั้งยังส่งตัวเธอเข้าแดนประหารอีก เท่านั้นยังไม่พอ เขายังสั่งให้ร้อยดอกชบาไปคล้องคอเธอด้วย รามะร้องไห้และวิ่งเข้าไปขังตัวเองอยู่ในห้อง จน2 วันผ่านไป คนรับใช้ก็เห็นประตูห้องนอนของรามะเปิดอยู่แต่ไม่เห็นรามะอยู่ด้านใน และไม่ว่าคนใช้จะตามหากันสักแค่ไหน ก็ไม่มีใครเห็นรามะอีกเลย จนผ่านไป2 เดือน ยายชุ่มได้มาที่บ้านของรามะ และเดินไปดูที่สวนดอกชบา เพราะแกแปลกใจมากที่เห็นดอกชบาไม่ได้มีหลากสีเหมือนเมื่อก่อน แต่แกเห็นดอกชบาเป็นสีแดงน่ากลัวคล้ายกับสีเลือดเลยทีเดียว ทำไมถึงกลายเป็นสีเลือดอย่างนี้เล่า ยายชุ่มเดินดูรอบๆด้วยความแปลกใจ และไปพบกับโพรงดินเข้า พอแกก้มลงมองกลิ่นเหม็นเน่าก็โชยออกมา ยายชุ่มจึงใช้ไม้เขี่ยเปิดปากโพรงดินนั้นดู จนเห็นร่างที่เน่าเละของรามะอยู่ในนั้น ยายชุ่มถึงกับยืนนิ่งอึ้ง เพราะในโพรงดินนั้น มีรากของต้นชบามากมายที่ชอนชัยเข้าไปในร่างกายอันเน่าเฟะของรามะ แกไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ รากของต้นชบาในตัวรามะ และดอกชบาที่บนลำต้นนั้น กลับกลายเป็นชบาสีเลือด บาปกรรมมันช่างน่ากลัว จนทำให้คนที่ทำบาปกลายเป็นปุ๋ยของต้นชบาไปเสียได้